ครับเขยหล่าทุ่งอีสานครับ เห็นบ่ครับอยู่กลางกล้องพี่น้อง หัวน้ำอย่างอูมครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทั้งต้นครับ อยู่ต้นบักม่วงครับ ต้นยางไง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันน้ำกันครับ พี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วครับบนต้นไม้ อาจสิหวาดเสียวแน่นะครับ อยู่ที่สูง แต่ทุกครั้งนะครับก่อนที่เขาหาห้าง ให้เอาควันใส่ก่อนครับ ก็สัตว์ดีบว่าแต่ไล่ใดล่ะครับผม เจ็บทุกลาย กำลังงามเลยครับผม ห้างกำลังงามหัวหน้าอุ้มอยู่ครับ แต่ สิมีน้ำบ่มีน้ำกะมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ตายเคยหลาครับต้องจุใกล้ๆครับ แต่ห้างนี้นี่เป็นหูบไผ่อยู่ เห็นบ่ครับ อย่างงามเลยครับผม พยายามอย่าไป ซูน ถ้าพอท่านได้โดนควันถ้าโดนควันแล้วนะโอ้โห ไม่ต้องกลัวแต่นี่ ก็คือว่านั่นแหละครับ เอา ขออภัยนะครับ อาจจะสั้นๆเนี่ยเพราะว่าผมไทยถึงต้นไม้ครับงาไม้มันติง ครับผม ตัดกันเลยครับ ถึงเสียวอีดอกย่านงามมันหัก โอ้ เอา ช็อตเด็ดได้แล้วครับบัดน โอ้ เราบกล้าปล่อยมือ โอ้ย หัวน้ำปิดตาครับผม หัวน้ำปิดตาครับ เป็นได เป็นได นี่ครับ หัวน้ำปิดตา ว่ามันสิบ่มีน้ำแหม แต่ก็ปิดบ่เบิดดอกครับ ปิดประมาณ 50% แต่ก็พอได้กินนี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปแนวหาฮางมิ้มตามวิถีอีสานบ้านเฮาก็ฝากแหน่เด้อครับ ช่องเขยหล่าทุ่งอีสาน กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องเขยหล่าทุ่งอีสานนำแหน่ครับ สิได้มีแฮงในการทำงานต่อไป สิได้ลงคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม อาจารย์กะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ กับคลิปฮางมิ้มอยู่เทิงต้นบักม่วงครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม